ก็มาที่ไทยนี้ก็มาฝึกงานสิ่งที่อยากจะได้จากที่นี่ก็คือการฝึก character design แล้วก็ concept art ต่างๆ
ก็ได้ความรู้จากที่พี่ๆมาคอยสอนพวกเราได้หลาย ๆ อย่าง สอนเทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพี่คริส พี่อาร์เธอร์ พี่สการ และพี่คนอื่น ๆ ได้ให้ความรู้มากมาย ซึ่งเทคนิคเหล่านี้เราสามารถไปใช้ได้ในอนาคตจริง
ความรู้เราก็มากขึ้น แล้วก็สามารถนำไปใช้ในงานของเราได้ ทำให้งานเราดีขึ้นเรื่อยๆ
การที่ได้ดูพวกพี่ๆเขา paint งานตั้งแต่ต้นจนจบอะครับ เทคนิคต่างๆ ที่พี่เขาทำงานแล้วก็ได้นำมาใช้กับงานของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าพูดถึงความรู้เนี่ยเยอะมากแน่นมากครับ แต่สิ่งที่ได้จากนอกเหนือจากความรู้คือ การใช้ชีวิตอยู่ในการทำงานบริษัทครับ
ความรู้ในการทำ thesis อะไรพวกเนี้ยคืออย่างพี่โจ้พี่สการก็ให้กันมาเยอะมากครับ
อย่างแรกเลยที่ดีใจก็คือได้เจอเพื่อนเพื่อนใหม่ครับ ผมได้ไปทำเกมกับพวกพี่ก๊อฟพี่หงอะครับ แล้วก็พี่หยก ก็ได้รู้การทำงานใหม่ ๆ ที่ไม่เคยทำได้รู้จักศัพท์ใหม่ ๆอะไรเงี้ยครับ ตอนแรกเจอพวกพี่ๆเขาไม่กล้าเข้าไปคุย เพราะว่า พวกพี่เขาแบบดูเก่งๆแล้วคิดว่าเขาจะ เข้าไปคุยยากไงครับ
ที่นี่มาตรฐานสูงครับแบบว่าเราไม่กล้าครับบางที แต่คือพี่เขาก็ได้สอนหลาย ๆ อย่างครับทำให้เข้าใจได้หลายอย่าง แล้วก็ สามารถนำไปใช้งานได้จริงอะครับ
เคยคิดมาตลอดว่าการฝึกงานเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก แต่เมื่อได้มาที่นี่ก็รู้ว่ามันไม่ใช่น่ากลัวอย่างที่คิด เพื่อนก็ดี พี่ก็ดีเฮฮามาก แล้วก็ได้รู้หลาย ๆ อย่างที่เราไม่รู้ อย่างเช่นเทคนิคต่าง ๆ ที่พี่เขาได้สอนมา แล้วเราก็ได้รู้จากเพื่อนด้วยว่า เอ๊ะ นี่เราไม่ได้นะทำไมเพื่อนได้ เราก็จะได้พัฒนาตัวมากขึ้นค่ะ
ทำงานที่ไม่เคยทำอะค่ะ ก็เลยได้เรียนรู้เรื่องการแก้ปัญหา ยิ่งเป็นงานจริงด้วยไงก็เลยได้ประสบการณ์ว่าเนี่ยถ้าทำงานจริงอะจะต้องทำยังไงบ้าง
สิ่งที่พี่ๆให้ทำนะคะก็คือทำเกมค่ะ ไม่ว่าจะเป็น UI ของเกม แล้วก็ฉากแล้วก็การออกแบบ character ค่ะ พี่ๆทุกคนเป็นกันเองมากค่ะ
ก็คือผมได้เรียนรู้วิธีการทำงานกันเป็นทีม ซึ่งในมหาวิทยาลัยผมก็อาจจะไม่ได้ทำได้ขนาดนี้ครับ
ถ้าไม่รู้อะไรก็ไปถามพี่เขาก็พี่เขาก็สอนเทคนิคแทบทุกอย่าง
ครั้งแรกที่พี่เขาโทรไปว่าได้มาฝึกงานที่นี่ก็ดีใจมาก แล้วพอได้มาที่เนี่ยก็รู้สึกไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ พี่เขาก็ได้สอนเราในสิ่งที่เราอยากทำโมเดลลิ่งตั้งแต่พื้นฐานจนสามารถเราไปใช้ในเกมได้จริง ๆ หรือว่าจะไปใช้ในงานแอนิเมชันก็ตามนะคะ
ก็ได้ทำเกมออกแบบ character น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ได้ทำ prop เป็น100ชิ้นทำงานร่วมกับเพื่อนได้ออกความเห็นฝึกการทำงานเป็นกลุ่ม
ก็เห็นงานพี่ๆทีมเกมของไฮครับองค์บากก็รู้สึกอยากมาฝึกงานที่นี่ พอมาได้มาทำงานจริง ๆ ก็รู้สึกว่าการทำงานเนี้ยมันต้องเป็นระบบเป็นแบบแผน ทำให้คนอื่นสามารถทำงานร่วมกับเราได้
สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือการทำงานแบบครอบครัว แล้วก็นอกเหนือจากงานเนี่ยพวกผมก็มีเวลาได้มานั่งเล่นเกมกันอะไรอย่างนี้ได้มีความสุขกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็พี่ๆทุกคนน่ารักมากครับ
ในเรื่องบรรยากาศการทำงานที่นี่ครับรู้สึกว่าเป็นกันเองมากรู้สึกสนุกมาก รู้สึกว่าอยากจะมาทำงานที่นี่ทุกวันเลย
งานจริงมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันไม่เหมือนตอนที่แบบ เรา paint รูปเล่นหรืออะไรอย่างนี้เลย มันจะมีเรื่องของความ กดดันเรื่องของแบบแรงจูงใจอะไรอย่างนี้มามีส่วนเกี่ยวข้อง ก็ทำให้ผมได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทำงานจากที่นี่ไปค่อนข้างเยอะ
ที่ไฮเนี่ยก็ มีความอบอุ่นสนิทสนมกันหนีครอบครัวเป็นกันเองไม่เครียด ทำงานแล้วไม่เครียดครับยกเว้นตอนใกล้ส่งงานอย่างเดียว
คำแนะนำของพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่สามารถแนะนำให้เรา รู้จัก ปรับงานเปลี่ยนงานรู้จักวางแผนตัวเองได้มากขึ้นชี้ทางให้เราทำงานได้คล่องตัวมากขึ้นแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆหลายอย่างครับ
งานที่ประทับใจก็คือทำโมเดลประกอบในเกมองค์บากของพี่ซึ่ง ทำเป็นแค่โมเดลชิ้นเล็กๆแค่ชิ้น2ชิ้นวางในฉากเฉยๆไม่มีอะไรมากแต่ก็นับว่าเป็น ครั้งแรกที่ได้ร่วมงานทำงานจริงๆกับพี่ที่บริษัทแล้วก็เป็นความภูมิใจชิ้นแรกฮะที่ได้ทำงานทางด้าน 3D ครับ
ประทับใจแมวมากค่ะ มันน่ารักมากค่ะ มาที่นี่นี่แบบ เป็นไม่ได้เลยต้องไปกอดต้องไปลูบนี่อย่างเสือน้อยอย่างทอนี่ เชื่องมากค่ะ
ก็ได้ทั้งการตัดต่อวิดีโอ ได้ทั้งการทำแอนิเมชันจากพี่ก๊อฟนะครับ ซึ่ง ภายหลังมันเป็น skill ที่ติดตัวผมมากนะครับทำให้ สามารถทำแอนิเมชันได้ดีขึ้นแบบ อย่างเห็นได้ชัด ถ้าเทียบกับสมัยก่อนที่จะมาฝึกงานนะครับ
สิ่งที่ประทับใจในที่นี่คือผมได้ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยได้ทำอย่างปกติผม paint เนี่ย character เป็นส่วนใหญ่มาที่นี่ผมก็ได้ทำอย่างอื่นเช่น การคิด character ที่ต่างไปที่ลึกขึ้นที่สามารถเอามาใช้งานได้จริงแล้วก็การ paint อย่างอื่นที่ไม่เคยได้ paint เช่นฉากแล้วก็ได้ศึกษาวิธีทำงานต่างๆของพี่ๆด้วยพี่เขาก็สอนวิธีทำงานเยอะเหมือนกันว่าเราควรมีเทคนิคยังไงทำงานได้ไวขึ้นและทำงานได้ดีขึ้นครับ
ที่นี่สอนตั้งแต่ขั้น basic ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆจน ทุกวันนี้ก็คือรู้สึกว่าคุ้มค่ามากครับที่ได้มาฝึกที่นี่ได้เรียนรู้อะไรเยอะกว่าที่คาดหวังไว้เยอะเลย คุณสการคุณคริส คุณอาร์เธอร์ แล้วก็อีกหลายๆคนที่บริษัทเนี่ยก็คอยแนะนำคอยช่วยเหลือตลอด เป็นบริษัทที่อบอุ่นครับนะแล้วก็ผมว่าใครมาทำที่นี่ก็น่าจะชอบแหละน่าจะมีความสุข